สวัสดีครับ
ที่มันชอบมาเดินเดินโยกโยกอ่ะ
เดี๋ยวมานะ
เชี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวมาพีเตอร์
เย็ดโด
ขับรถไปไหน
ฮัลโหลไอ้จอน
เออหรออยู่โรงพยาบาลในซ้ายเพื่อน
มึงไม่ไปโรงพยาบาลในเมืองวะเห็นหลงบอกไปโรงพยาบาลในเมือง
กูมาเอา airdrop นอกเมืองไง
อ๋อมันมีสองลูกเหรอ
เออมีประเด็นนอกเมืองมาดิ
เอองั้นเดี๋ยวกูไปรับพวกมึงก่อนแล้วเดี๋ยวเข้าไปคุยไอ้ไก่หลงในเมืองแล้วมันอยู่ในเมืองโรงพยาบาลในเมือง
ได้
เออ ไอ้โทรศัพท์ที่นี่มันวางยากวางเย็นนักวะ ทำไมโทรศัพท์มันวางยากจังวะอ๋อกดคลิกขวาวางไม่ได้ เวนตะไร มาละ
เดี๋ยวบ้านล็อกรถไว้ก่อนค่อยกลับมา พี่ได้พี่หมดไปนะ
ไปปะ เอาบ้ารถมึงเข้าไปเก็บในเมืองด้วยเหรอทีเดียว เมืองจอดนี่เหรอ บอกจะไปก็ไปไวเกินนะ งั้นแปลว่ามันจะทิ้งรถไว้นี่แล้วล่ะ พี่เดี๋ยวพี่ตอบแทนแล้วกัน
เดี๋ยวรถแล้ว
พี่เดี๋ยวมันตอบแล้วล่ะ
ไหนอะ
ฮัลโหลว่าไอ้หลง
มาของมึง
กำลังไปไม่พอดีกูออกมานอกเมืองมารับไปจอนกับปีเตอร์
อ๋อ
เนี่ยไอ้จอนปีเตอร์มันคุยว่ามันจะเอาอาวุธไอ้พวกแก๊งไอ้ดอมหายเลยทุกอย่างนี่แหละมั้ง
มันมีอาวุธแล้วเหรอ
เออก็แบบมาบอกเดี๋ยวไอ้จอนพูดเดี๋ยวกูบอกเลยบอกเดี๋ยวไปคุยกับมึงทีเดียว
เออ
เดี๋ยวนี้โทรศัพท์มันกดคลิกขวาวางไม่ได้พี่ไม่ค่อยชินเลยวะ เป็นป่ะปีเตอร์
ไม่รู้ครับพี่
แล้วเวลาเองวางโทรศัพท์ไปกดอะไร
ผมกด backspace ครับ
อ๋อเองใช้รู้อยู่แล้วดีกว่า
ใช่เดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็นดูให้สนุกครับดูให้สนุกไม่ต้องตีกันเด้อโอเคอะ ไม่ต้องตีกันเด้อ เราอย่าทำตัวเป็นแชทเวลหนึ่งเดี๋ยววะอย่าทำตัวแบบเหมือนแบบเพิ่งคนดู stream เดี๋ยววะเออ ไอ้เหี้ยเราคือแก๊งดูอยู่นะเว้ย เออ มึงจะทำตัวกันเหมือนแบบคนเพิ่งดู stream ไปได้ พวกเองนี่นะ เฮ้ย อย่าทำตัวเป็นแชทเวลหนึ่งให้เขาด่าได้ดิวะ เสียชื่อหมดเฮ้ย ทำเหมือนเพิ่งเริ่มดู stream เมื่อวานไปได้ ทำอะไรไม่เข้าท่า
อือหือ ไม่ได้คาดเบลหนึ่งอัตรา
ไอ้เหี้ยรถแม่งไม่ดีอะนะ อันนี้ที่ผมจะบอกให้รู้อะคือว่าอุบัติเหตุอะมันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ที่จะบอกอะ
โทษทีรถแรงไปหน่อย
ไอ้รถเหี้ย
ให้ชนให้ไหมอ่ะ
ดีครับชนได้ทีครับ ฮัลโหลครับคุณแคท
เออ คุณฉันอยู่ไหนอะคะพอดีว่าเมื่อกี้มีคนจะมาปล้นแคทอะค่ะแล้วแคทหนีมาค่ะเขาเอารถแคทไปแล้วอะค่ะแคทลืมล็อกรถที่โพเซสปูอะค่ะ
เออ ครับ ที่ไหนครับ ที่ไหนครับที่ไหน ที่โพเซปูคุณแคทส่ง GPS มาได้ไหมครับเดี๋ยวผมรีบไปเลย
ตอนนี้แคทกำลังวิ่งหนีมาเรื่อยๆอะค่ะแคทกลัวโดนปล้นนะคะ
ได้ครับนอกเมืองเนาะ
เอา ใช่ค่ะเดี๋ยวแคทส่ง location ให้นะคะ
โอเคได้ครับเดี๋ยวผมรีบไปเลย
โอเคค่ะ
ครับ ปีเตอร์เดี๋ยวพี่มา
ได้ครับพี่
บอยหลงด้วยเดี๋ยวพี่มาแป๊บเดียว
โอเคครับ อ๋อครับ
ที่โพเซปูไอปีเตอร์ที่โพเซปูอยู่ไหนวะนอกเมืองฝั่งซ้ายปะ
เออโปรเจกต์ปูเดอะมาร์คให้พี่
ตรงกลางแมป กลางแมป
โอเคได้แล้วไปเลยพาจอยไปรักษาไป
โอเคครับพี่ ได้เลย
เดี๋ยวพี่รีบมา เราที่หลงล็อกปะวะ น่าจะซิ่งกว่ารถกูจะพังแล้วด้วย <coughs> โอ้ย โอ้ย ไม่ก็ต้องช่วยเขาเออเขาเดือดร้อนถูกปะล่ะ มันจะไม่ช่วยก็ยังไงอยู่ ไม่ก็เขาเดือดร้อนเออ โห แล้วกูตัวคว่ำเลย จะคว่ำปะนี่
เออ
ไปครับคุณแคท
แคทกลัวมากเลยค่ะเมื่อกี้เขาเอารถแคทไปก็แคทก็เลยวิ่งมาเลยค่ะ
อ๋อโอเคครับโอเค เดี๋ยวครับถ้าเกิดมีอะไรพวกนี้เกิดขึ้นอ่ะคุณแคทโทรมาได้เลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ถ้าเกิดโจรมันระบาดมันปล้นส่วนมากมันจะปล้นมั่วครับ
เออเหรอคะ
ใช่ครับงี้เวลาทำงานคนเดียวมันจะลำบาก
แคทไม่รู้เหมือนกัน ค่ะแคทยังทำงานไม่เสร็จเลยค่ะ
ให้ผมไปช่วยโพลไหม
อ๋อไม่เป็นไรค่ะแคทกลัวแล้วค่ะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปโรงพยาบาลกัน
ไม่ ไม่ไม่อยากจะกลับไปแล้วค่ะค่ะ
รัดเข็มขัดด้วยนะครับ
เออค่ะ
พอดีผมก็ตกใจคุณแคทโทรมาพอดี
เออ คุณ แคทไม่รู้จะโทรหาใครค่ะ
อ๋อโอเคครับไม่มีปัญหาเนี่ยแหละคราวหลังมีอะไรแบบเนี้ยคุณแคทก็โทรมาได้เลยไม่ต้องกังวลนะ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะไม่รู้แคทไม่รู้จะโทรหาใครตอนนี้แคทมือสั่นไปหมดแล้วค่ะตกใจมากเลยค่ะแคทจะร้องไห้อะแคทแบบ
ครับได้เลย โอเคไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงครับ
แคทกลัว
งี้คราวหลังเวลามาโพลคุณแคทก็เรียกผมมาด้วยก็ได้นะเดี๋ยวผมมาเป็นเพื่อน
ขอบคุณนะคะ
ได้เลยครับได้เลยไม่มีปัญหา แล้วก็คราวหลังคุณแคทเวลาเอารถมาต้องพยายามล็อกรถด้วยนะถ้าคุณแคทไม่ล็อกรถมันจะโดนขโมยแบบนี้แหละถ้าเวลาโจรมันมาปล้นอ่ะ
ค่ะ
เพราะอย่างน้อยถ้าเกิดสมมติว่าคุณแคทล็อกรถไว้ใช่ไหมแล้วเวลาคุณแคทวิ่งหนีไปเนี่ยถึงเวลาพอหลบได้ปุ๊บอะค่อยกลับมาเอารถก็ได้ครับ
โอเคค่ะ
ไม่งั้นอย่างนี้พาวแพงแน่
ปกติแคทไม่มีใครดูแลค่ะแคทดูแลตัวเองบางทีมันก็ไม่รอบคอบแบบนี้อะค่ะแคทแบบ แย่มากเลยนะคะแคทเนี่ย
โอ้ยไม่ต้องคิดมากครับไม่ต้องคิดมากอย่างนี้แหละผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่ชอบล็อกรถเหมือนกันครับชอบโดนขโมยประจำเหมือนกัน
ค่ะ
ทำบ่อยๆเดี๋ยวก็ชิน
ค่ะก็ยังดีนะคะที่คุณเฉิน ยังเราก็ยังเหมือนกัน
สะเพร่านะครับเราเป็นคนสะเพร่าทั้งคู่ผมว่า
ไม่หรอกค่ะคุณเฉินน่าจะเก่งกว่าแคทเยอะ
ไม่หรอกครับเฉินก็ได้เลยฮะ ขี้หลงขี้ลืมเหมือนกันครับชอบลืมล็อกชอบลืมนู่นลืมนี่
โอ้ ระวังค่ะ
หมอครับหมอ หมอครับนอนนอนครับนอน ทั้งคู่เลยครับ
อันนั้น
เฮ้ยล่าสุดควายต่อยนะ
ระเบิดหน้า
ทำไมอ่ะ มานี่เร็ว
มึงมีตังนอนไหมเนี่ยไอ้สัตว์
ไม่ใช่มันนอนฟรีดิ
มานี่
ผมเตียงไหนก็ได้ครับเตียงไหนก็ได้นอนนอนแล้วเดี๋ยวผมจ่ายให้เขาด้วยครับ
ลงเตียงหน่อยฮะ
แป๊บนึงเนาะ กระเป๋า103
ของคุณแคทด้วยครับที่ผู้หญิงผมแดงครับ
เนี่ยครับนอนเตียงนี่
โอเคนะครับ
ครับ
เอ้ย
คุณผู้หญิงเตียงนี้ครับ
โอเค
สองคนเท่าไหร่ครับคุณหมอ
100กระเป๋า139
ใครเรียกวะ
โอเคนี่ครับ
เดี๋ยวไม่โดนหรอก
เดี๋ยวมีของเรื่องไอ้จอนอีกชิบหาย
งานจะได้ไวขึ้นหน่อย
ได้ นี่ถือว่าเป็นวันที่กูมาให้ใช้
เสียงตะดมไม่เอานะ
เดี๋ยวรอรวยก่อน จัดให้
ฝั่งตรงข้ามเพื่อนอยู่
ฮัลโหลเดี๋ยวกูรีบไปจอนแป๊บเดียว
แต่นึกว่าจะไม่เล่นโอ้โห
คุณหมอเดี๋ยวผมลุกเลยครับผมหายดีแล้ว
เดี๋ยว แคท ขอลุกเลยก็ได้ค่ะคุณหมอ
ไม่เป็นไรคุณแคทไม่เป็นไรครับเดี๋ยวคุณแคทนอนให้หายดีก่อนก็ได้ครับแล้วเดี๋ยว
แคทออกไปส่งดีกว่าค่ะ
อ๋อโอเคครับได้ครับ
สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับเฮ้ย ใครวะ
ลูกป้าป้ามังกรอ่ะ
อ๋อลูกมังกรโหเราเป็นหมอเหรอสอบติดหมอด้วยเหรอ
ใช่
โหเจ๋งว่ะ
เรียนสูงนะลุง
โหพ่อภูมิใจแน่เลย อ๋อเหรอ เอ้ยจะตะโกนทำไมล่ะไอ้บิลลี่มานี่บิลลี่ บิลลี่มานี่หน่อยมีเรื่องแก๊งจะคุยแป๊บเดียว ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลไปดู ได้ครับคุณแคท
อ๋อไปค่ะ
ว่าแต่คุณแคทจะไปไหนต่อครับ
อืมแคทน่าจะ ทำใจให้หายตกใจสักแป๊บแล้วก็เดี๋ยวไปทำงานต่อค่ะ
อ๋อโอเคครับได้ครับงั้นเดี๋ยวผมขอไปคุยเรื่องแก๊งแป๊บนึงนะครับ
ดูเสียงหลบๆไงไม่รู้นะ หลบผัวคุยหรือเปล่า
เฮ้ยเองก็นะหาเรื่อง
คุณน่ะเข้าหาเฮียผมไม่เห็นเฮียผมรวยใช่ไหม
เฮ้ย
ผมบอกเลย
หาเรื่องแล้ว
เฮียผมไม่มีเฮียหรอก
โอ้ จะดีอยู่แล้ว
โทษที
เดี๋ยวผมขอตัวนะคุณแคท
ค่ะ
ใช่ครับไปเร็ว
เสียงน่ากระเส่ามากนาคพักลูกกระเดือกออกมาแทงแล้วเกิน
เฮ้ยมึงนี่ก็น่า มาแล้ว
ก่อนจะเข้าเรื่องอ่ะ
เออ
มึงไปไหนมา
พอดีว่าคุณแคทเขาบอกเขาโดนปล้นนะดิแล้วเขาโดนขโมยรถด้วยเขาเลยบอกว่าให้กูมาช่วยหน่อยอะดิ
อ๋อผมเอง
นะ
ใช่ผมเอง
มึงอะนะ
ใช่
โอ้โห
งั้นเหรอ
ใช่ผมงานรถเขา
โอ้โห กูภูมิใจในตัวมึงจริง
ๆไม่เอาจริงถามไอ้จอนดิผมไปงานรถคันเล็กไอ้จอนเมื่อวานอะผมได้เหรียญ copper แหละ100 กว่าเหรียญ
ครับ
เหรียญเงินประมาณ30
คันเล็กไง
ครับ สุดยอดภูมิใจในตัวมึงจริง
เข้าเรื่องจอน
อ่ะว่าไปว่าแต่อย่าเพิ่งนะเดี๋ยวกูเอะใจอย่างเดียวและไอ้ตัวเล็กนี่ใครไปสิ ไปสิไป
ลูกติดหรือเปล่า
ไปสิไป ไอ้เหี้ยยืนเป็นคนในแก๊งกูเลย
ผมก่อนเข้าเรื่องจอนผมพูดนิดนึงเมื่อกี้ผมเจอฮาน่าเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนสีผมแล้วก็ พูดส่วนผมไปออกจากโรงพยาบาลว่าฮัลโหลม้าระวังด้วยนะบอกก่อนเลย
เปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนสีผมเหรอ
ใช่
ตัวบอก
แล้วก็ฮัลโหลม้า
แสดงว่าคุยกับมาริอ้าวแล้วจะปลอมตัวเปลี่ยนทรงผมไปทำอะไรอีกอะ
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ว่าดิ
ไม่ใช่ไปตีเขาอีกมั้งเนี่ยกูว่า
ไม่รู้ว่าดีเรื่องนี้
เรื่องมันร้อน
โอเคอ่ะแล้วเดี๋ยวว่ากันเอาไอ้จอนว่าไง
เอ้ยตัวเปียกไปดิ
ไปสิไปอย่ายืนเป็นคนในแก๊งกูเลยไป
โทรศัพท์ใครอีกแล้วธุระใครอีกอะ
ใครเนี่ยไม่ใช่กูไม่ใช่กู ของใครเนี่ย
ผมรอด
กูรอด
แม่ผมเปลี่ยนเสียงแล้ว
กูรอดแล้ว
กูว่าหายนะเกิดอีกเชื่อมดิ
เสียงกัน
กูคุยธุระอยู่หน้าโรงพยาบาลอ่ะมึงมาหากูหน้าโรงพยาบาลก็ได้ ในเมืองนะ
มีเรื่องมีแค่กูไปเก็บ airdrop นอกเมืองไปเคลียร์ airdrop นอกเมืองไอ้ปีเตอร์
อ่าฮะ
จากนั้นกูเจอรถคันหนึ่งกูเลยเดินไปเช็คหน้าว่าคนขับคือใครตอสคนหอยดอม กูไม่ได้เอะใจอะไร
ตอสหรือก๊อต
ไม่รู้อ่ะ
ไอตอนที่ชอบอยู่ไอ้ดอกปะวะ
เสื้อดำๆใช่ไหมใส่หมวกดำ
มีลายสักอ่ะ
มาโชว์สีฟ้า
มาโชว์
ใช่
ตามนั้นน่ะไอ้ตอส
เสร็จแล้วกูก็ไม่ได้อะไรกะแบบเล่น airdrop กันสนุกสนุก
อ่าฮะ
แล้วนะกูยืนเวลากล่อง300วิจนหมดมันก็ลงรถมาประมาณ2รอบขึ้นลงลงเหมือน
เฮ้ยทำไมไม่ได้นะขึ้นลงไม่ได้
มึงฟังก่อน มันลงรถมาควักอาวุธแล้วขึ้นรถ อารมณ์เหมือนเตรียมอาวุธอ่ะกูก็ไม่ได้สนใจเลยสักพักลงมาขึ้นไปบนหลังคาแล้วเข้าไปอีก หลังจากนั้นกูก็อ่ะ ถ้ามึงคงไม่เล่นละมั้งไอ้เหี้ยขึ้นขนาดนั้นอ่ะกูว่าเก็บพอเก็บปุ๊บแม่งวิ่งควักอาวุธมาใส่มึงว่าไง ก็คือถ้า
ไม่ได้ดิ
ก็คือถ้ามันมีอาวุธ
ขึ้นลงไม่ได้
แต่ปกติมันขึ้นลงรถไม่ได้อยู่แล้ว
บอกไงถ้าเกิดว่ามึงอยากมีอาวุธแล้วมึงได้ไม่แฟร์ตรงที่พวกกูเก็บแล้วมึงมาตีพวกกูเดี๋ยวกูก็จะให้มันเอาของหายจะได้มันเอาบัตรมาเล่นกับเราแทน
คุณแคท
แค่นั้นแหละ
ไม่แต่คืออย่างนี้มันผิดกฎนะมันต้องเป็นหมู6 ชั่วโมงนะผมบอกเลย
ได้ยินฮะ
อ่าฮะ
อันเนี้ยต้องบอก
ก็เดี๋ยวกู
คุณแคทได้ยินผมไหม
ไอ้บอกอ่ะเดี๋ยวกูไปบอกเขาให้ประกาศว่าแบบลงรถ
ไม่เอามันเป็นหมู
ทำธุระอยู่
ไม่แต่ส่วนตัวมันอ่ะกูเจ้าหาย นั่นแหละ
นิดนึงครับเดี๋ยวโทรกลับได้ไหม
ไม่แต่คือยังไงมันก็ต้องเป็นหมูก่อนนะมันไม่ได้ถ้าเกิดว่ามึงปล่อย
ไม่เป็นไร
ก็ต้องปล่อยทุกคน
ใช่ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ก็กูถึงโคตรเซ็งเลย
มันไม่ได้ขึ้นลงขึ้นลงนี้มันไอ้เหี้ยถ้าเกิดมึงปล่อยมันคนนึงก็ต้องปล่อยทุกคนเว้ย
มันเก็บถามปีเตอร์เนี่ยพอมันเก็บได้กูยังไม่เก็บด้วยกูรอมันวิ่งใส่พวกกูอีกนะเว้ย จนไอปีเตอร์บอกพี่เก็บเลย มันเลยวิ่งมาใส่กู
เก็บปุ๊บมันเลยลง
จบมันวิ่ง
ไม่แต่ถ้างั้นน่ะมันก็ต้องให้พระเจ้าทำมันเป็นหมูดิมันอันนั้นมันคือมันผิดกฎของการเล่น airdrop ถูกปะล่ะ
เขาด้วยต้องยึดของเขาด้วย
ใช่ อันนั้นน่ะเป็นส่วนแรกก่อน
ไปเลย
ใช่ใช่อันนั้นคือส่วนแรกก่อน
เก็บได้
ถูกต้อง
ต้องมี case study อยู่แล้วซึ่งมันไม่ใช่ study กฎเขาก็มีเขียนอ่านให้ดู
ไม่รู้หรอกว่าแม่งรู้ไม่รู้อะแต่กูไอ้เหี้ยโคตรน่าหงุดหงิดเลย
เพราะว่าคนที่พี่หลงแทงเขายังเขาลงมาเขายังโดนเลย
คนมีหมัดเขายังลงมาเล่นเลยแม่งมีอาวุธแท้ๆไอ้เหี้ย
ไม่แต่ถ้าอย่างนั้นน่ะมันก็ต้องให้พระเจ้าเขาจัดการก่อนส่วนของพระเจ้าก่อนไอ้ส่วนที่ของเราอะ
พระเจ้าจัดการได้ไหมเดี๋ยวพวกเราจัดการเองได้ไหม
ไม่แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นการผิดกฎมันคือการผิดกฎของ airdrop ไงอย่างน้อยคือมันต้องโดนลงโทษตรงนั้นก่อนแล้วเดี๋ยวเอาเราจะจัดการส่วนของเราอะได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาแต่ว่ามึงตรงนั้นมันรู้ก่อนว่าตรงนั้นอะมันห้ามทำคือแบบนี้ที่มันทำมันผิด
มันเหมือนมันมีกฎชัดเจนแล้วหรือเปล่า
มันมีกฎอยู่แล้วว่า airdrop มันห้าม ขึ้นลงรถอ่ะ
รู้อยู่แล้วห้ามลงห้ามนั่งเขาก็รู้กันหมดอ่ะ ถูกปะล่ะหลานชายคนเล็กยังรู้เลย
คือมันเล่นจนมันมีอาวุธแล้วนะเว้ยมันต้องรู้แล้วล่ะไอ้เหี้ย
ถูก ไม่ได้
คือมันอ่ะเจ้าก็ถึงบอกว่าไม่แฟร์สำหรับเราแม่งมันยืนรอจนเวลาหมดมานั่งจบแม่งวิ่งมาตีปักปักหายหมดจบ
แทบจะแบบว่านอนจูบกล่องก็ได้ผม
13เรื่องนี้จบ
มาแล้ว เลข13มาแล้วไอสัตว์งานนี้
เฮ้ยบอกไหนๆก็ไหนๆกูก็คุยกับปีเตอร์งั้นกลัวมันหายง่ายดีเดี๋ยวเอาหมัด
เลขสามเลขสาม
คือไอ้เรื่องของเราจะ
ไม่มีของแล้วด้วยเหรอ
เดี๋ยวค่อยทำแต่สุดท้ายมีครับมีมันนี่มาเล่นกิจกรรมอยู่ แต่สุดท้ายอ่ะมันก็ต้องเป็นหมูเพราะมันทำผิดกฎของเมือง มันเป็นกฎเมืองอ่ะมันยอมไม่ได้
มันเป็นเรื่องของกฎเมืองก่อนอย่างแรกมันต้องรู้กฎเมืองก่อนอ่ะแล้วเสร็จปุ๊บอ่ะหลังจากนั้นอ่ะเราก็ต่อเราเลยไอ้เหี้ยก็มึงเล่นไม่แฟร์ครับเวลาก็ต้องโดน
เขาจะบอกว่าผมก็ไม่รู้ว่าไม่ใช่นะมันก็ไม่ใช่กล่องแรกนะ airdrop อ่ะ
มันมีมาตั้งนานแล้ว
ใช่
ผมว่ามันก็มาเล่นกับเราบ่อยนะถ้าคนเดียวกับที่ผมรู้ว่าที่ชื่อตอนอะไรปะ
ใช่ครับใช่ใช่
มันก็มาเล่นกับเราบ่อยนะ
แต่แบบเหตุการณ์นี้คือมันเห็นคนเราน้อย
เล่นตลอดเลยเจอแต่เช้า
ลิก13มาตอน 4 ทุ่ม 33อะ เล่นกูรั่วเลยสัสเลข13
ใช่ใช่ตรงกิจกรรมกันแล้ววันนี้เราก็เจอมันที่หลงใช่ไหมช่วงเย็นช่วงบ่าย
ตำนานเหรอ
มันไล่หัวลูกผมอยู่
ไบเอียจะส่งเอกสารนะส่งเอกสารที่ไหนได้ปะ
พระประแดงนี่
นอนจะว่าน้องกู
สเปิร์มมันอยู่สเปิร์ม
อยู่แก๊งสีน้ำตาลนะครับ
ไบนอนยังอ่ะ
กูชอบจำสลับกันพระประแดงกับ
นอนแน่เลยน้องกู
อยู่กับไอ้มาร์กอ่ะไอ้หัวหน้า
เอ้ยแป๊บเดียวกูเหม่อนึงนะแป๊บเดียวกูฟังอยู่พูดเลยแป๊บเดียว
แล้วก็เหมือนมีไอชาลีด้วยมั้ง
ไอชาลีอยู่กับยูมิไม่เกี่ยว
เจ้ากฎเมืองลงโทษก่อนใช่ไหมล่ะ
ใช่เอากฎเมืองลงโทษก่อนแล้วเราจะเล่นยังไงก็คือหลังจากกฎเมืองลงโทษแล้ว
ได้
โอ้ถ้าเราแบบว่าเห็นเป็นหมูแม่งยิ่งชัดเจนเข้าไปใหญ่เลยนะ
ไม่แต่ถ้าอุ้มตอนไอ้ที่เป็นหมูก็ไม่ได้มั้งใช่ไหม
ไม่ปล่อยมันโดนทำโทษไปก่อนใช่ใช่ใช่ เขาสวนเราไม่ได้
ใส่ข้อมูลผู้รับ
ก็ดักตีแม่ที่หน้ากิจกรรม
แป๊บนึงครับคนดูผมส่งเอกสารให้นี่แป๊บนึงแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวขอแป๊บเดียวขอแป๊บเดียว
แต่คนชื่อแคทนี่โทรหาพี่หลงเมื่อกี้ใช่ไหม แล้วพี่เฉินก็เป็นนัวเขาอยู่เมื่อกี้ผมว่าผู้หญิงคนนี้นี่แปลก ผมบอกเลย
กูรู้สักพักละ
ผมว่าต้องลงแขกเขาหน่อยวะเอ้ยลงโทษเขาหน่อยวะ
เนี่ย
ไอ้สวิตตี้ดึงคนชื่อตอสมาหน่อยดี
บ้าไม่มีอะไรหรอกมั้ง
เขาทำผิดกฎเมืองอ่ะ เขาขึ้นลงรถใน airdrop
ที่พี่คุยกับสวิตตี้อ่ะ
ถูก
เขาเพิ่งมากับมึงเมื่อกี้แล้วพอมึงมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บเขาโทรหากูมึงบอกไม่มีอะไร ไอ้ควาย
บ้าคิดมากบ้าง ไม่หมายถึงกูว่าในความว่าไม่มีอะไรของกูคือหมายถึงว่าเขาก็ไม่ได้อะไรกับกูนะเขาแค่เหมือนกับให้ไปสอนงานนิดหน่อยอ่ะ
6 ชั่วโมงลงรถแล้วห้ามขึ้นรถกลับ
กูเลยว่าไม่น่ามีอะไรมั้งไอ้หลงคิดมาก
ไม่น่ามีอะไรกูส่วนกูไม่น่ามีอะไรหรอก
แล้วถ้าลงรถแล้วห้ามบอกว่าไม่เล่นถ้าจะไม่เล่นก็ไม่ต้องลงรถ เป็นหมู1 ชั่วโมงครับ
เขาอยากกินแซนด์วิชหรือเปล่าวะ
ไอ้สัส ไก่เหี้ยแล้วมึงนี่นะ นี่แคทลายจู ไอ้แชร์บินแล้วมึงนี่นะ ตัวจังหวะเร็วเลยนะ
ทำไมพี่
ไม่ต้องมาอะไรพี่
พี่เชิญเด็กๆมาแล้วเหรอ
พี่เห็นเขาทักมาก่อนนี้ตอนกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าเลย ไอ้ฮาบินเท่าไหร่วะเช้าอ่ะ เรียบร้อย
พอเร็วก็ถูกจังหวะพอดีอีกต้นตีน
ไม่ผมก็ว่าเลย60 โลสีชมพูใครมาวะเชิญใครมาปะวะ เออเข้าไป ตอนแรกไม่เห็นไอวิเตอร์แบบหัวกว้างมีเขา
ตะโกนมาแต่ไกลนะพี่เชิญเด็กๆมาแล้ววู้ฮู้นะอะไรเงี้ย
ใครมี
ต้นเตจริง
สัก3 เหรียญมั้งครับ
เห็นอะไรนะ
ต้องไปเจอเพ่ๆที่อู่
มี
เป็นไงบ้างวะ
วันนี้ลิกตีได้20 ชุด
เจอเพราะไอ้นี่อะดิเจอเพราะไอ้ฮานะอะดิ
อ้าว
ก็ฮานะขับผ่านเราขับรถผ่านพอดีมันกลัวไอ้จอนแล้วก็ไอ้นี่ไอ้บิลลี่แล้วอยู่ดีฮานะก็พูดว่าวนกลับไปก่อนหน้าคุณมาก แล้วนั่นแหละ แล้วก็พอดีเดินเข้าไปคุยนั่นแหละฮานะก็เดินเข้าไปทิมถามชื่อเลยกูก็วิ่งตามเข้าไป นั่นแหละแล้วก็รู้ว่าเป็นเพื่อน แล้วเห็นเขาพูดเหมือนกับว่าแบบ เพื่อนเขาพูดว่าเหมือนกับว่านี่ใช่ไหมคุณเฉินที่บอกว่าที่พูดถึงอะไรนั่นน่ะกูก็เลยเข้าไปถาม ว่าเพื่อนๆเหรออะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันนิดหน่อยแหละไม่ได้อะไรมากหรอก แต่เขาเหมือนตอนแรกเขาก็ไม่พูดกับกูนะแต่พอถามไปเลยเขาก็ยอมพูด แต่ที่กูว่าเดี๋ยวเรื่องคงน่าไปถึงมะลิแล้วมั้งเพราะว่าฮานะรู้เกไลก็รู้
ล่าสุดเปลี่ยนนี่ไม่ใช่เหรอเปลี่ยนเสื้อผ้า
ล่าสุดใส่ไฟกันเละ
ล่าสุดเรียกกูไปคุยอยู่ตรงนี้แล้วพอดีมะลิก็เดินมาแต่กูทะเลาะกันอยู่กูเลยไม่อยากคุยกูเลยออกมาเลย นั่นแหละกูเลยออกมาเลยไม่ได้พูดอะไร
แต่เมื่อวานพี่หลงเท่สุด ฟัก
เอ้ยบังมา
ใช่เหรอ เดี๋ยวรับบังก่อนเดี๋ยวมา
เออไล่บังดิรอเนี่ย คนดูผมอยากรู้อย่างหนึ่งว่าจุดที่ผมรับคือเขาจะมารับที่ผมถูกป่าวะงงว่ะไอ้เหี้ย
อันนั้นก็อยากถ่ายรูปเล่นไงเป็นไงล่ะ
กูงงไปหมดแล้วเนี่ย ผู้ส่งผู้รับ หมายความว่าเขาต้องมารับที่ผมก่อนถูกไหมคือเขาต้องมาเอาเอกสารที่ผมเพื่อไปส่งกับเพื่อนผมถูกไหม ถูกไหม ผมงงไปหมดแล้วเนี่ย
ใครอ่ะ
ใครตายวะน่ะ
สมิธ
สมิธโวกเหรอ
สมีธวอล์ก
คืออะไรวะ
ยืนเต้นมาวะพี่ใช่ปะ ที่ไหนหู
บ้างสวัสดีครับ
เดินเต้น
ใช่ใช่ใช่
สวัสดีครับ
ที่มันชอบว่าเดินโยกโยกอ่ะ
เดี๋ยวมานะ
เชี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวมาพีเตอร์
เย็ดโด
เอารถไปหน่อย
เชี่ยตายถาวรอย่างนี้เลยเหรอวะโคตรเดือด
นี่ไง
บังครับ
ว่าโรงพยาบาลน่าจะเดือด
ที่โรงพยาบาลได้
กูก็ว่าน่าจะมีเดือดแล้วมั้งเนี่ย
ลิเบอร์ตี้เหมือนจะยังไม่รู้เรื่องอะนะ
รู้เรื่องส่งเอกสารเรื่องคนดูแป๊บเดียว
ใครเขาไปทำอะไร
แต่ทองสามแท่ง
ของอยู่ในติ๊บหมดเลยอยู่ในตู้ติ๊บหมดเลยอ่ะ
ไม่เอกสารที่พี่ก๊อฟเอามาให้อยู่ไหนอะ
ขออ่าน
อะไรลิกขาดอะไรของพี่
ลิเบอร์ตี้เหรอ
เหรียญทองสามแท่งเหรียญทองสามอันทองสามแท่ง
ทองโอ้เหรียญพี่ไม่มีว่ะมีแต่ทองอ่ะ
ไม่เป็นไรครับเฮ้ยผมตีได้20ชุดเลยตอนเนี้ย
รับดิรับซื้อเหรียญเงินดิเอาซื้อเหรียญเงินดิมีคนขายป่ะ
งบบ่มี
สามเหรียญเท่าไหร่เอง
เฮ้ยผมมีเหรียญทองอ่ะในตู้
ไอเฉินมีเงินแก๊งป่ะ
ผมขายเหรียญละ10,000เอาป่ะ
ที่นี่อยู่ไหมเนี่ย
ถ้าเงินแก๊งอ่ะเหรียญละ10,000เลย
ถ้าพี่มีพี่อยากเปลี่ยนเงิน
เล็กกี่เหรียญนะเล็ก3เหรียญป่ะครับ
สามเหรียญ
แป๊บนะคนดูแป๊บเดียวแป๊บเดียวขอด้วยนะครับมีต้องเซ็นเอกสารอีก
ขอบคุณครับ
มีผมมีในตู้
เฮ้ยวุ่นวายแท้เนาะชีวิต
ไปตู้
ได้
ถ้าได้อาวุธก็ตีหัวพี่จอนคนแรกเลยนะแล้วพี่จอนก็ตายเลยเพราะว่าพี่ลิก13โดนโดนเขาแกล้งตายเปล่า
ไอ้ชมพูมา
พี่จอนแกล้งตายดิ
งั้นเดี๋ยว
แล้วให้เขาประกาศแบบนี้เอาดิเจอครับพี่
ครับ
พี่จอนแกล้งตายดิพี่จอน
แกล้งทำส้นตีนเลย
เอาอยากตายจริงเหรอพี่จะมีประกาศจากโรงพยาบาลเลยนะเว้ยไม่ชอบบอกว่า
ดูดิโคตรเท่เลย
ไม่เคยมีใครได้ประกาศอย่างนี้นะมีคนแรกเนี่ยพี่จอนอยากเป็นคนที่สองป่ะล่ะ
เฮ้ยใครมีรถนี่วะรถสี่ยังวะ
สี่ล้อเหรอกูมี
สี่ที่นั่งอ่ะ
ผมมีครับ
พาไปเอารถเลยดิ
พาไปอะไรนะพี่
โอรถ
ไปดีไปวะ
รีบอย่าลืมนะเว้ยของมึงคนเดียวเล่า
ครับอ่ะ
ยืมเซนด้วย
เวียนโบนัส พี่แม่งโคตรลีโอเลย เบียร์เหรอ สับส้นตีนเลยพี่แม่งโคตรลีโอ